สวัสดีครับ อยู่กับช่องนายขนมผิง Channel นะครับผมก็วันนี้นะครับ GOT7 มีอะไรมาใหม่ด้วยนะครับผมวันนี้หลังจากที่ GOT7 นะครับผมปล่อยเพลง Encore เมื่อกุมภาปีที่แล้วนะครับผมก็ปีนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับคอนเซปต์ใหม่นะครับผมโลโก้ของ GOT7 ใหม่แล้วก็มีอะไรใหม่ๆทั้ง Twitter IG แล้วก็ Facebook หรือไม่ก็หลายๆแพลตฟอร์มนะครับวันนี้ก็เห็นแบบปล่อยอะไรออกมาใน YouTube ก็วันนี้ก็จะมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโหตื่นเต้น ผมก็เป็นแฟนบอยคนหนึ่งนะครับผมของอากาเซ่ของกัตนะครับผม GOT7 ของเรา จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โอ้ เจบี เทิร์สแบมแบม พี่มาร์ค ยองแจเพลงนี่คือเพลงเหรอครับผมทุกคนใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับผม พี่จินยอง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 คือ main ของเราเองนะครับผม ยุกยอม ได้มี To the Moon แจ็คสันพี่แจ็คหล่อมากเลย หล่อเท่ก้าวใจมาก NANANA อุ้ย พี่มาร์ค โอ้ เดี๋ยวนะครับทุกคน อะไรมันขึ้นอยู่ข้างล่างเดี๋ยว ปิดซับเหรอ ปิดคำอธิบายประกอบโอเค ไป ก็ยังขึ้นเหมือนเดิม จินยองน่ารักมากเลยอะ เจบี แบมแบม โหนาฬิกา ยุกยอม ทู นี่ก็ Don't care about me มีกี่เพลงกันครับทุกคน ตื่นเต้นตอนนี้ผมก็พีบั้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม7บั้มยังไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงก็ตื่นเต้นอยู่รอวันที่เขา ขายกันทุกคน โอ้โห leader ของเรา ยองแจน่ารักมากเรียกยายหมวยไม่ได้แล้ว ต้องเรียกพี่ชวีแล้วนะตอนนี้ แบบน่ารักแล้วเท่ไปด้วย พี่มาร์คนี่ก็ ได้ใจกล้าวใจมาก โอ้ยภาพนี้บังพี่มาร์คเลย เอ้าจบแล้วเหรอ เอ้าจบแล้วเหรอ ไวจังเลยอ่ะ มันคือคลิป เอ้า ทำไมไวจังเลยอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย GOT7 EP GOT7 NANANA MV Trailer ตัวอย่างออกมาแล้วทุกคน เฮ้ยตื่นเต้นมาก จู่ๆก็มีตัวอย่างปล่อยออกมาเพิ่งดูคลิปเมื่อกี้เองคน เพิ่งดูคลิป highlight Medley เพิ่งดูคลิป highlight medley ไปนะทุกคนโอ้โห2 วันที่แล้วตอนนี้ 6.3 แสน วิวแล้วนะครับทุกคน ดูเลยไหมครับทุกคนตื่นเต้นมาก อ้าว เอาเลยไปดูพร้อมๆกัน โอ้โหเฮ้ยดูไม่ทัน เฮ้ยมีท่าเต้นด้วยเห็นมีท่าเต้นด้วยทุกคน โอเคอีกรอบขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งนานานา เอาไม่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  เธอจะทำแบบนี้กับเรา เดี๋ยวอยู่ก็ เดี๋ยวนะครับทุกคน ตื่นเต้นอยู่ดีๆก็มีแบบ คลิป trailer ปล่อยออกมาก็คือแบบ ข้อมูลผมก็อาจจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่า เราก็เพิ่งตามครับได้ไม่นานแต่ว่าก็พยายามตามอยู่นะครับตอนนี้ อะไรอ่ะเป็นบ้านบนภูเขาเหรอ ปั๊บ โอ้โหแต่ละคนชุดดีมากครับทุกคน ดูฮึบ พี่ JB กับพี่แจ็คสันนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหพี่ JB ลุกมากในผมยาวนะครับวิชุดแอบวิชุดแบบนี้น่ารักจังเลยของพี่ JB ใส่แบบแอบเหมือนเพลงอะริบบอนของแบมแบมอยู่นะครับผมที่แบบ ใส่น่ารักน่ารักสไตล์นี้ไม่ค่อยได้เห็นพี่ JB ใส่เท่าไหร่นะครับ โอ้โห ขออีกรอบขออีกรอบเมื่อกี้ ไม่หยุดไม่ได้ โอ้โห เมนตัวเอง เมนตัวเองเห็นแล้วก็ ต้องหยุดดู โหพี่จินยอง หล่อไปไหนเนี่ย พี่มาร์คโอ้ยยุกยอง ยองแจ พี่แจ็คสันโหเมื่อกี้ลงไม่ทัน NANANA วันที่23นี้นะครับทุกคน ตั้งตารอคอยเลย หล่อมาก แล้วฉากเฉิงอะไรคือแบบ เป็นสีสันสีสันแบบดีอ่ะชอบ เพราะว่าเพลงที่แบบเป็นสีสันสีสันของแบบ GOT7 ก็คือแบบไม่ค่อยมีครับที่เห็นหลักๆก็จะเป็นพวกเพลง Lullaby เพลง อันนี้นับแม Miracle อย่างเงี้ย แบบ อยากเห็นคอนเซ็ปต์แบบนี้อยู่จังเลยกลับไปที่คลิปแรกนะครับผมคลิปนี้มาก็เลยแบบขออนุญาตดูก่อนครับตื่นเต้นเห็นขึ้นมาพอดี <laughs> ดูคลิปแรกอีกรอบนะครับ ว่ามันคือแบบคลิปอะไร เป็นไฮไลท์เป็นเพลงแบบเพลงในอัลบั้มอย่างนี้เหรอครับผม ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม โหแต่ละคน หล่อวัวตายควายล้ม เนี่ย เป็นน้องแตงไม่ได้แล้วนะครับทุกคนต้องเรียกว่าพี่ชเวนะครับตอนนี้ หล่ออะไรขนาดนั้น อียองแจ หล่อมาก พี่จินยอง ไม่ไหว ยุกยองเท่มาก โหเฮียกล้ามเป็นมัด เอาก็ไม่ดูเพลงไม่ดูอะไรเลยตอนนี้ <laughs> ดูแต่รูปขออภัยด้วยนะครับทุกคน เพลงดีนะครับทุกคนแต่ละเพลงคือแบบ จัดเต็ม เพลงนี้น่าจะเป็นเพลง title นั่นแหละนี่เขียนไว้อยู่ title NANANA 004มันมีตัวเลขอยู่ข้างบนด้วยครับทุกคนก็คือเพลงนี้คือแบบ ตามเรียงตามลำดับเพลงใช่ไหมครับ ก็คือแบบ ข้อมูลผมผิดพลาดก็ <laughs> อย่าว่ากันนะครับผมก็ยังไม่ค่อย รู้เท่าไหร่ โอ้โห เพลงดีมาก รอโปรโมทไม่ไหวรอวันที่ 23 ไม่ไหวแล้วเนี่ย อีกกี่วันวะ เดี๋ยวก็ถึงละ
네가 누군지도 가늠이 안 가지. 페달을 밟아도 자꾸 멈춰.
ดีมาก
길을 잃은 아이처럼 멈춰 울지. 그런 너는 내게 맘이 처럼 따뜻하게 나의 손을 잡아.
GOT7 นะครับทุกคน เป็นไงบ้างครับทุกคน สำหรับผมคือแบบดีมากเลยนะครับทุกคนก็คือแทบจะรอวันที่ 23 ไม่ไหวแล้วนะครับโอ้โห ตื่นเต้น แต่ยังไงก็คงจะรอ เพราะว่า <laughs> เมนเราทั้งทีนะ เราก็จะไปดูกันต่อนะครับใน อินสตาแกรมของ GOT7 นะครับผม มีการโปรโมทอะไรไปบ้างนะครับผมโอ้โห นี่จะเป็นรูปภาพกลุ่มที่น่ารักมาก อันนี้คือเป็น IG Story นะครับผมที่ เขาไฮไลท์ไว้นะครับ โห พี่เจบีกดไลค์ซะหน่อย พี่แจ็คสันในรูปนี้ก็ดูหล่อเท่นะครับผมแล้วก็ จินยองมิจินยองจินยอง เมน <laughs> ออกอาการอุ้ยพี่ยองแจ พี่ยองแจก็น่ารัก แบมแบมพี่แบมแบม แบมแบม หล่อเหมือนเดิม Yugyeom มักเน่นะครับผม มาดูมีเป็นรูปวงเต็มนะครับผม เรียงไปเลย มีกี่ แบบเนี่ย มี4แบบเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกอัลบั้มนะครับผม <laughs> อัลบั้มสีเขียวเหนียวซับของเรานะครับ พีกันได้อย่างเอ่ย รีบๆพีกันนะครับ ชอบมากเลยรูปเซตสุดท้ายที่แบบ เป็น colorful หน่อยๆอันนี้จะเป็นแบบพวก อันนี้คือตาตอนที่แบบปล่อยออกมาแรกๆนะครับตาใหม่ GOT7 แล้วก็เฮ้ยอันนี้ผมก็สงสัยอยู่นะครับผมว่าเขาตั้งใจเรียงชื่อแบบนี้หรอครับผมหรือว่ายังไง แต่ว่าอัลบั้มก็จะมีความแบบกล่องสีเขียวแล้วก็มีโลโก้ GOT7 ขึ้นนะครับ อ๋อนี่น่าจะเป็น ชื่อเพลงนะครับผมที่เราเพิ่งฟังไปเมื่อต้นคลิป อันนี้จะเป็นเซต เหมือน เซตภาพกลุ่มนะครับผมโอ้โหกล้ามแบมแบม ก็คือ กล้ามแบบไปไกลกว่าพี่แจ็คสันแล้วนะ <laughs> ในรูปนะครับผมแต่ว่า เนี่ยชอบมากเลยภาพนี้ ทำไงดี น่ารักจังเลยครับทุกคน แพ้มาก พี่มาของเรากับลูกแรกครับผม หล่อมากกล้าวใจจริง โหโครงหน้าสันจมูก โอ้รอยสัก โอ้เท่มาก จะเป็นเซตอันนี้แบบเหมือนแบบ ปกบ้ามที่แล้วเลยนะครับผมที่เป็น ฟ้าฟ้าขาวๆหน่อย อันนี้จะเป็นแบบลุคแบบทำงานทำงานหน่อยนะครับผม อะไรสูตรคันนี้สูตรอะไร ดีมากเลยครับเขาแบบแท็ก IG ทุกคนเลยนะครับผมของช่องเนี้ยพี่มาร์กน่ารักจังเลย เนี่ย พี่มาร์กได้ทุกลุคเลยอะไม่ติดเลยนะไม่ติดจริงๆมาดูคุณอิมแจบอมครับผมคุณ JB ของเรานะครับ ก็ยังคงคอนเซปต์ หน้าเซ็กซี่อยู่เหมือนเดิมโอ้โห โหภาพนี้ ผมปอยหวานในตำนาน <laughs> กล้าวใจจริง น่ารักด้วย ได้นะโอ้ต่างหู เก๋มาก เหมือนเป็นรูปอะไรงวงช้างเลย หรือว่ารูปอะไรเนี่ย เหมือนงวงช้างเลยครับทุกคน เป็นงาช้างเล็กๆอย่างเงี้ย กินขนมภาพกินขนมกินคุกกี้ มีความแบบสร้อยแบบก็แบบมีความแบบน่ารักน่ารักอยู่นะครับผมมาดูพี่แจ็คสันโอ้โห เฮีย ในลุคนี้ก็คือจะแต่งหน้าแบบมีความเปื้อนตรงใบหน้านิดนึงนะครับบริเวณตรงจมูก แล้วก็ตรงกราม กรามก็คือก็ยังเดิมหูสีผมกับสีคิ้ว หล่อมาก ที่สุดของคำว่าหล่อ ยอมเฮีย เฮียหล่อจริง เดี๋ยวไปเรียกพี่แจ็คสันว่าเฮียคนเดียว สุดจริงครับลูกนี้ก็ colorful หน่อยถุงมือมีถุงมือสีน้ำตาลแล้วก็มีอ c เซสซอรี่ที่แบบที่แขนเป็นกำไลแขนแล้วแบบ มีแว่นนิดนึงนะครับ อ้าวเมน ทำไมเดี๋ยวเสียอาการทุกครั้งที่เมนขึ้นมา พี่จินยอง ลูกนี้ก็มีความเปื้อนเล็กน้อย อยู่ที่ใบหน้านะครับผม ลูกนี้ มีความแบบจีเข้ามาที่กล้องด้วยครับลูกตาโห แอบมองนะแอบมองจ้องเรา <laughs> ลูกนี้จะเป็นแบบทำงานหน่อยก็คือจะใส่แว่น ทรงพี่จินยองเป็นทรงแบบกรอบดำ ใส่อะไรก็หล่อไปหมด อู้น่ารักโอ้ โอ้ได้น่ารักจริง น่ารักจริงๆ <laughs> อ้าว ยองแจ ลูกนี้คือแบบหล่อหล่อมากแบบหล่อจริงๆครับทุกคน หล่อมาก ก็คือ ไม่ใช่แบบพี่หมวยไม่ใช่ยายแตงเหมือนเดิมแล้วนะครับก็คือเรียกพี่ชาเวนะครับทุกคน เรียกพี่ชาเวเท่านั้นนะครับผมจังหวะนี้ก็คือแบบหล่อไม่ไหวพี่ยองแจ อ่ะไลค์อีก หล่อจริงๆ ทั้งหล่อทั้งน่ารัก โอ้เนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ย เราจะติดภาพแบบพี่ยองแจประมาณนี้ครับที่แบบสดใสสดใสน่ารักก็คือ แบบเนี้ยประมาณนี้มันดูแบมแบมต่อนะครับผม โอ้โห ปากเซ็กซี่มาก แล้วคือสร้อยแบบ ดูแพงมากโหลูกนี้ ตาสีฟ้าครับทุกคนแล้วแบบมีความปอยเหลืองๆอยู่ตรงแบบ บริเวณเส้นผมปอยเหลือง <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไรไฮไลท์เหรอไฮไลท์สีเหลืองที่ผมครับ แล้วก็นี่ ลูกนี้เอ้าไลท์สักแมท นาฬิกา แล้วก็ชุดโอ้โหไปด้วยกันโอ้โหหน้า คนเลยมาหล่อขนาดนี้วะ โอ้รอยสักที่แขนตัวบีสองตัว ไม่ใช่รอยสักจริงไหม เราไม่แน่ใจเหมือนกัน ยุกยอม ยุกยอมก็ดูแบบมีความแบบโตเป็นผู้ใหญ่แบบมากๆเลยครับผมก็ดูมีความแบบเป็นพี่ มักเน่ของเรานะครับผมจากวง GOT7 ดูมีความเป็นพี่ดูแบบ ดูหล่อขึ้นเยอะเลยจากแต่ก่อน <laughs> ทำไมวะ เขาหล่อได้ขนาดนี้วะ ไม่รู้จะอวยยังไงแล้วทุกคนนี่คืออวยมาก โห โห ยุกยอม ชอบมากเลยนะ รีบๆไปกด follow นะครับใครที่ยังไม่กด follow IG ของ GOT7 นะครับผม เนี่ยผมก็เลือกกด follow ให้ทุกคนนะก็คือกด follow ไว้นานแล้วแหละจริงๆ <laughs> เฮ้ย story ก็มีอ๋อพี่ JB ดูของพี่มาร์กหน่อย โอ้พี่มาร์กก็ยังโปรโมทเพลง ของตัวเองอยู่นะครับ หล่อมากเลย พี่แจ็คสันเฮียแจ็คเฮียแจ็ค เนี่ยดูกล้าม ไลท์ ไลท์อีกครับผม <laughs> เฮ้ยพี่ยองแจ
누구에게도 말하지 못한
누구에게도 말하지 못한 마음속 고민
เราก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับแต่ว่าเราก็ เนี่ยพี่จินยองนะอัพ story มีแบบ ค่ายวอร์เนอร์นะครับผมช่วยโปรโมทให้ด้วยนะครับ ค่ายเป็นค่ายหลักหรือเปล่า Warner Music Korea เนี่ย มีทุกคนเลยอะครับ แล้วก็แท็กมาที่ IG ของ GOT7 อะครับผม เนี่ย จะไม่ให้หลงได้ไงวะ ดูเขาน่ารักขนาดนี้ ก็คือจริงๆแล้วนะผมนะเพิ่งเริ่มมาตาม GOT7 นะครับตอนที่แบบ GOT7 มาถ่ายรายการที่ I Can See Your Voice นะครับซึ่งตอนนั้นก็คือแบบ โอ้ยวงนี้ทำไมแบบดูธรรมชาติจังดูแบบวาไรตี้สูงอย่างเงี้ยนะครับก็เลยตามไปดูนะครับพิมพ์แบบไปดูก็คือโอ้ย ก็รู้จักตอนแรกก็คือรู้จักจากแบมแบมนะครับผมทีนี้ก็ตามเข้าไปดูก็เห็นแบบรายการที่แบบ GOT7 มาเมืองไทยก็คือโดนพี่จินยองตก <laughs> ก็เลยตามไปดูเลยแบบตกพี่จินยองเรียบร้อยแล้วแบบแต่ว่าเราก็แบบ keep วงอะไรส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าให้เลือก main ก็ main เราก็คือพี่จินยองครับผมถึงจะแบบ main พี่จินยองแต่ว่า บัมนี้ก็คือแบบพีไปแล้วนะครับครบ7คนเลย7บัม อุตส่าห์ตามทั้งทีก็เอาให้สุดนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะกลับมารวมตัวกันแบบ บ่อยๆแบบนี้ได้นานไหม ก็คงต้องรอวันที่23แหละมาแน่ ตั้งตารอเลยครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการดู reaction นะครับผม trailer ที่เพิ่งจะปล่อยมาเมื่อกี้ก็คือแบบตกใจจริงครับที่แบบเพิ่งทำคลิปไปใหม่ๆแล้วก็มีแบบเพลงในอัลบั้มนะครับผมที่แบบปล่อยมาให้ฟังแบบนิดนึงแล้วก็ดูรูปแบบ รูปบั้มหรือเขาเรียกรูปอะไรอะที่แบบ เขาถ่ายกันเป็นเซตอะครับทุกคนทุกคนแบบดูหล่อมากเป็นไงครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็คือกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถพูดคุยกันนะครับผมผ่านคอมเมนต์เลยทำอะไรผิดพลาดหรือว่าพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมก็คือแบบบางอย่างเราก็ไม่รู้จริงๆหรือว่าบางอย่างก็ให้ข้อมูลผิดพลาดนะครับผมก็ ใครมีอะไรดีๆมาแชร์กันก็คือคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับผมสัญญาว่าจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้ามีคนคอมเมนต์มานะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า